เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับกลับกันมาอีกครั้งกับ Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเบโต้สิบปีในแบบที่ ถึงขั้นต้องเปิดกล้องกันเลยเพราะว่า ผมดีใจมากที่ได้มันมานะครับได้มันมาจากคลิป collab ที่จริงๆผมต้องควรทำลงช่องไปแล้วในวันก่อนแต่ผมไม่ได้ลงเพราะว่าเป็นความผิดผมเองถ้าใครไปดูคลิปพี่ริวที่เขาทำ collab กับช่องผมนะครับคลิปเปิดกาชาเขาทำไปแล้วก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเผลอไปลบคลิปที่ทำ collab กับพี่ริวก็เลยไม่ได้เห็นเลยว่าตอนผมเปิดได้หรือว่าคลิปผมเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับต้องขอโทษจริงๆมัน มันเกิดอะไรขึ้นกับกูก็ไม่รู้ <laughs> เป็นช่วงที่กำลังอดหลับอดนอนพอดีจากการมาของสิบปีแหละแล้วมันไม่รู้คิดอะไรอ่ะจังหวะอยากเคลียร์ข้อมูลพื้นที่มือถือพอดี มันก็เลยไปลบลบทุกอย่างเลยครับปกติเวลาผมเคลียร์พื้นที่มือถือผมจะกดลบแล้วหายไปเลยผมจะไม่มารอมาลบซ้ำหรือว่าอะไรผมลบแล้วลบซ้ำแล้วอันนี้มันก็เลยแบบมันก็เลยไปเลยไงเอาง่ายๆเลยก็คือผมได้เบโต้สิบปีมาแล้วนะครับทุกท่านอย่างที่เห็นเลยตรงนี้ ผมก็มีอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละตัวเดียวก็เกินพอแล้วแล้วก็ไปนั่งอัพลิงก์มาดังนั้นก็ในวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาเล่นเบโต้สิบปีกันในแบบว่าเล่นปกติเลยไม่มีการมานั่งดูความสามารถกันแล้วนะครับก็เรียกว่าใส่สุดกันได้จะได้ดูแบบ gameplay ยาวๆกันไปเลยแล้วพิเศษเพราะว่าเปิดกล้องแล้วนะครับเป็นการเปิดกล้องหลังจากไม่ได้เปิดมาเป็นปีหลายปีมาก เปิดกล้องเพราะอะไรก็เพราะว่า มันฉลองสิบปีด้วยแล้วส่วนหนึ่งก็คือได้เบโต้ด้วยส่วนหนึ่งก็คือเห็นพี่ริวเปิดกล้องเหมือนกัน ก็เลยลองเปิดตามซิเผื่อเดี๋ยวเปิดกาชา part สองเนี่ยจะได้ collab ด้วยแบบเปิดกล้องนะครับ ก็ทุกคนอยากให้ผมเปิดกล้องต่อไปหรือเปล่าก็บอกได้นะครับแต่จริง มันก็น่าจะคงอยากให้เปิดก็แหละเพราะเห็นหน้ากันแล้วอ่ะก็คงไม่อยากจะไม่เห็นหน้าป่ะนอกจากคุณจะจะเห็นผมแล้วเบื่อหน้าผมไปเลยตั้งแต่แรกอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่คงไม่มีทาง <laughs> โดยที่ในทีมผมเองนะครับก็จะเป็นทีมนี้ที่ผมจัดมาเดี๋ยวพาดูหน้าตาทีมก่อนอย่างแรกก็ตัวหลักของเราเนาะเบกาโต้สิบปีผู้นำผู้นำยุคใหม่เพราะว่าถ้าจะเล่นมันน่ะก็ต้องเล่นทีมมันแหละเพราะว่าทีมมันนำเปอร์เซ็นต์เยอะสุดในเกมตอนนี้แหละครับมันนำ เอช พี สองร้อยห้าสิบแล้วเลือดทีมเราเวลาเล่นจริงอ่ะมันจะประมาณแตะแบบ แปดแสน เก้าแสนได้นะครับถ้ามันถ้ามันเป็นตัว แอล อาร์ แบบเลือด stat เยอะจริงๆอ่ะน่าจะถึงล้านได้แต่ว่าที่ลองจัดดูมามันยังถึงล้านแบบยังไม่ได้ถึงล้านง่ายขนาดนั้นที่ง่ายๆก็คือแบบหลักแปดแสนกว่านี่จะง่ายนะครับก็นี่แหละมีตัวหลักของเรานะสิบปีกับโกจิต้าเขียวนะครับที่ก็ถ้ามันแปลงร่างเนี่ยยืนคู่กับเบโต้สิบปีได้ดีมากๆเลย อีกอย่างคือมันคงเป็นอะไรที่เท่มากนะเท่ากับว่าเบโต้กับโกจิต้าเนี่ยแปลงร่างพร้อมกันอยู่ใน turn เดียวกันเนี่ยมันคงเป็น turn ในฝันเหมือนกันนะเพราะว่าไอตัวเบโต้แดงเวอร์ไวมันเล่นไม่ได้แล้วครับจริงๆมันเล่นได้แต่มันเก่าเฉยๆเบโต้แดงเนี่ยต้องมานั่ง stack defense ก่อนเดี๋ยวมันโดนเพื่อนๆแย่งแย่งกันทำงานกันไปก็เลยใส่ตัวอื่นแทนละกันก็คือนี่แหละอ่ะใส่แปดปี จี ที ไปเอามาซับนะครับเอามาซับแล้วก็ ร่างต้นก็ลด damage สูงอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องห่วงชีวิตมันมากนะครับ แล้วก็โกฮังบีสนี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเลย ตัวละครเนี้ยยืนโง่ๆฟรีๆได้นะครับ ใส่ในทีมไหนได้ก็ใส่ไปเนี่ย ทีมเล่นง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็โกฮังเบอร์ไวแดงที่ผมลงทุนใช้เหรียญเขียวแลกมาเลย แลกทั้งที่ว่ายังไม่ได้เปิดกาชาเหรียญเขียวด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอยากได้มานานแล้ว แล้วก็ไปอัพลิงก์มาเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยตัวฟรีปิดท้ายอย่างโกคูตัวฟรีภาค Z เนาะที่เอามา support ได้แล้วก็ยืนช่องหนึ่งให้กับทีมนั่นแหละ เป็นตัวฟรีที่เก่งกว่าตัวกาชายุคเก่าๆด้วยซ้ำผมบอกเลย เก่งกว่ามากด้วยนะครับ เก่งกว่าตัวฉลองปีด้วยไอ้เหี้ยว่านั่นแหละมันจะเก่งมันก็ไม่แปลกมันมันเป็นตัวฟรีแบบยุคสมัยใหม่เนาะแบบใหม่เลยแล้วก็ชูโรงให้มันแบบแบกได้ไงแบกคนเล่นใหม่ มันจะเก่งแบบมากๆก็ไม่แปลกอะไรนะมา turn แรกของเรานะครับ เพิ่มเติมก็คือเราจะมาเล่นในด่านนาเมกซาก้า Red Zone ของเบจิต้านะครับ เป็นด่านที่ยากเอาเรื่อง เพราะว่าศัตรูมันเลือดเยอะ เลือดเยอะแล้วก็โคตร damage แรงเลย ก็เดี๋ยว อืม อย่างเงี้ยเปิดมันดีอยู่ เรามีแผนว่าตอนเนี้ยพอเรามีตัวละครของเราเองใช่ไหม เราสามารถยืมยืมตัว สิบ ปีมายืนข้างกันได้ เพราะว่าไอตัว สิบ ปีนี่มันมี exchange แบบสับตัวละครกันไงครับ แล้วยิ่งแบบว่าเบต้าที่เก่งช่องหนึ่งโกคูที่เก่งช่องสองเนี่ยเอามายืนคู่กันก็คือ มันจะเป็นอะไรที่ดูน่าสนุกมากๆเลย นะ มันเลยแบบ น่าจะเสียดายอะใครเปิดไม่ได้อะ <laughs> คือเปิดไม่ได้ก็ต้องเล่นแค่ร่างร่างเดียวยืมเพื่อนเล่นเอา นะนี่โชคดีมากที่ผมยังเปิดได้นะครับ แต่กว่าจะเปิดได้ก็ เกือบหลักพันเหมือนกันนะ ก็เกือบจะร้องไห้กันแล้วนะครับ ไป เวต้า stack เอ ที เค อะไรไปก่อน ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะแพ้สีนะครับ แต่มันก็ส่งผลกับตัวละครมันเองกันแหละ พอแปลงร่างมันจะได้ damage แรงๆไปเลย ร่างต้นมันมันไม่มีตีเข้าสี แต่ว่าร่างแปลงมีตีเข้าสี มีตีคิร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างหากนะ มาครับ ของเราเองฮะสิบแปดล้าน happy จริงๆ แล้วถ้าไม้ตายร่างสามแม่งอย่างสวยอะ แม่งอย่างที่นะครับ เบิ้ลเกตแชนไม่ติดนะฮะ แต่ว่าการันตีมีอีกดอกหนึ่ง การันตีนี่มันได้จากการเก็บ ยี่สิบ คิมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็เลยจะอย่างน้อยยังมีเบิ้ลการันตี เกตแชนไม่ติดไม่เป็นไร มีเบิ้ลการันตีนะครับ อ๋อจำได้แล้ว เบิ้ลการันตีมาจากการเก็บ ยี่สิบ คิ แล้วก็ไอ้เบิ้ลเกตแชนเนี่ยมาจากเล่นช่องสอง เมื่อกี้เราดวงซวยนะครับ ไม่ติด ต่อให้มันส่งผลกับ damage แต่ว่า ไม่เป็นไรครับทีมมันเก่ง ทีมแม่งเก่งมากตอนนี้ทีมมันเก่งเกินด่านหลายด่านมากๆ ต้องรอให้ด่านมันใส่ความยากมาเยอะกว่านี้ก่อน ตอนนี้คือแบบว่า ไอ้ด่าน Red Zone ที่เราเพิ่งเล่นกันไปก่อน สิบ ปีเริ่มอ่ะที่มันดูยากๆนะ ตอนเนี้ยแม่งกลายเป็นกระสอบทรายให้เบโต้เตะไปแล้วครับ บอกตรง คือมันทำเบโต้สิบปีมันแบบ ไม่รู้ว่าจะทำให้ด่านยากขึ้นขนาดไหนอะในเมื่อตัวละครมันเกรียนมันโกงขนาดเนี้ยนะครับ มาอันนี้ก็ โอ้โห ให้ใครตีดีวะเนี่ย ระหว่างโกคูฟรีกับตัวเพื่อน เราไม่ได้มาเน้นโชว์ตัวเพื่อนไงเรามาโชว์ของเราเองเราอุตส่าห์ได้มาก็อยากโชว์แบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่นะ เพราะว่าในคลิปรีวิวนี่แบบเราโชว์แบบว่ายืมเพื่อน มันไม่ได้เปอร์เซ็นต์เต็มที่ไง แล้วก็ให้ตัวฟรี stack ไปละกัน น่าจะดีกว่า จะได้แบกแบกแท้งได้ครับ ระหว่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ โอ้โห สิบสี่ล้านเลยเหรอ ผมบอกแล้วว่าไอ้ตัวฟรีหานี้แม่งโคตรดีเลย ดีกว่าหลายตัวเยอะครับ support ได้ stack defense มีการ์ด ตัวยืนช่องหนึ่งดีๆนั่นแหละ นะ เมื่อกี้ก็จะบอกว่าใครที่ยังเปิดไม่ได้นะครับ เบเกโต้ผมรู้ว่าคนอยากได้เบเกโต้เยอะเพราะว่าตัวมันเก่ง แอนิเมชันมันสวยเนาะ ก็ขอให้ได้อย่าเพิ่งท้อเนาะ เพราะว่ากิจกรรมนี่เพิ่งเริ่มเอง ตอนแรกผมก็เปิดไปเยอะ มันก็ท้อ แต่ก็เปิดไปเรื่อยๆนะ อย่าไปกดดันเยอะ สักวันก็ต้องมานะครับ คือเอาจริงอ่ะ ถ้าคุณเก็บเพชรมาเยอะพอก่อนกิจกรรมเริ่มอ่ะ ต่อให้คุณไม่ได้ตอนเนี้ย คุณมีสิทธิ์ในการแลกการันตีได้ไง อย่างผมอ่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะแลกการันตีได้อะ แต่ว่าโชคดีที่ว่าเปิดมันได้ก่อน ไม่งั้นคงได้ลุ้นแลกการันตีเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งท้อตอนนี้นะฮะ ท้อได้แต่อย่าถอย มา ลุยกัน เนี่ยทุกคนดูทีมดิ ทีมแม่งอย่างโกงเลย เอาจริงป่ะ แต่ละคนแต่ละองค์นี่แบบ จุติลงมาแบบว่าเอาไม่ลงฮะ defense นี่ สามแสนสอง เป็นผลจาก support mem นั่นแหละ อืม เพิ่มขึ้นเยอะเลย พอมันอยู่ในทีมเปอร์เซ็นต์เยอะอะ แล้วมี support mem ช่วยด้วยอะ มันก็เลยน่าจะดึงให้แบบ ไอ้พวกค่าพลังตั้งต้นแม่งดูเยอะพิเศษพิเศษหน่อยนะ อืม เพราะว่าผมเล่นตัวเพื่อนนี่ defense มันแค่ สองแสนเก้า เองนะ สองแสนแปด นี่แม่ง สามแสน เลย ขนาดเธอนี้ไม่ได้มี support อะไร มาลองดูว่าหลังจากโกคูของเราที่เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตีไปแค่ turn เดียวนะครับ ตีไปแค่ turn เดียว damage ต่อมา turn ต่อมาจะแรงขนาดไหนแหละ stack ไปสองที เพราะว่าเบิ้ล Great Chance ไม่ติด ยี่สิบเอ็ด ล้าน โอ้โห ต่อยแม่งปิวเลยนี่ ถ้าต่อยแม่งสะใจว่ะ แล้วก็เบต้าเทคนิคติดขี้ มาได้ไงวะ สิบห้า ล้านครับ จากอะไรไม่รู้แหละ น่าจะการันตีก่อน หรือว่า Great Chance ไม่รู้ อีกรอบหนึ่งไม่ตาย เยี่ยมเยี่ยม มีคนบอกว่าวิธีเล่นเบโต้ให้ดีก็คือ stack ทั้งร่างโกคูกับเบต้าเลย ผมเห็นด้วยนะ เพราะตอนทำคลิปยืมเพื่อนผมก็พูดว่าให้เน้น stack เอ ที เค ไปก่อน แต่จริงๆอ่ะ คือจะบอกว่าผมก็ไม่ได้จะบอกว่าให้ stack ให้แบบให้ข้ามร่างเบต้านะจริงๆก็ไม่ควรข้ามเหมือนกันมันต้องดูจังหวะแหละเออแต่ให้ดีสุดก็คืออย่างที่เขาแนะนำกันมาว่าแบบเล่นทั้งโกคูเล่นทั้งเบต้าไปเลย ผมว่าเบต้าเนี่ยตีสักหน่อย อืมตีสักหน่อยดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วร่างเบโต้เนี่ยมันมีกด active เพิ่ม defense ตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอการที่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ stack ในร่างเบต้าเพิ่ม defense ไปก่อนอะแล้วไปกด active อีกทีในร่างเบโต้อะ มันจะได้มี defense แตะแบบ สองสาม ล้านได้ไง ก็เลยคิดว่าเออ ถ้ามีโอกาสนะครับนี่คือประเด็นถ้ามีโอกาสได้ stack ก็ stack ร่างเบต้าไปด้วยแต่โอกาสมันต่ำเพราะว่าทีมมันเก่งครับผมทีมคุณดูสภาพทีมดิ <laughs> เลือดก็ตั้งแปดแสนแต่ละคนก็ใช่ว่าจะ damage เบาๆนะแม่ง damage แรงทั้งนั้นคือแบบแค่โกคูตัวฟรีมันก็โชว์ไปแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราให้ตัวเพื่อนไปย้ายนะครับเดี๋ยวไปย้าย role เล่นกับตัวละครเราเองอืมจะได้เท่ๆหน่อย โกคูช่องหนึ่งไป ดูแค่โกคูก็รู้แล้วเนี่ย เท่าไหร่ละสิบสี่ล้านเนี่ยดู damage แม่งดิ แม่ง ต้องเปิดจริงว่ะไอ้พวกแบบตัวสิบปีนะผู้นำมันนำให้ดีขึ้นจริง มันทั้งทีมอะครับ คือที่เราเห็นตอนเนี้ย จริงๆมันที่มันแรงมันอะไรมากมันก็มาจากผลผู้นำนะตอนเนี้ยอาจจะเห็นเป็นเรื่องแบบว่าเป็นเรื่องใหม่แต่พอในอนาคตอะ คือถ้าเกิดว่าเราเล่นในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงเรามองในมุมมองกลับกันอะ ถ้าเราเล่นในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกตัวละครสิบปีจะไม่ได้ damage แรงขนาดนี้แต่ที่มันแรงดูเว่อร์ๆก็เพราะว่ามาจากผลผู้นำเหมือนกัน ซึ่งก็มันก็มาจากตัวละครมันเองแหละแต่ว่า คือไม่แปลกที่มันจะแรงขนาดนี้เนาะ มันได้จากผู้นำด้วยแล้วก็ความสามารถมันโกงครับ ทั้งทีมตอนนี้ก็คือไปไกลขึ้นเยอะ นะ มาก็ให้โกคูเล่นช่องสองเหมือนเดิม ตราบใดที่ว่าร่างโกคูมีตัวละครยืนช่องหนึ่งให้อ่ะก็ให้มันยืนช่องสองได้ตลอดเวลานะเพราะว่าอย่างตอนนี้ defense สามแสน หลังยิงไม่ได้มีบวก defense จาก passive ก็จริงแต่ว่ามีจากการบวกจากท่าไม้ตายไง ไม้ตายก็บวกครั้งละห้าสิบแล้วก็หลังยิงได้ลด damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้า intro หมดไปแล้วเนี่ย มันจะมีลด damage หลังยิงที่สี่สิบแล้วก็ defense ประมาณแบบ หลัก สี่ห้าแสนหกแสนสบายๆอ่ะ ก็เลยบอกว่าแบบว่า ถ้ามันยืนช่องสองแล้วตัวละครช่องหนึ่งมีคนยืนค้ำให้แล้วอ่ะก็เล่นช่องสองต่อก็ได้ครับ เพื่อ stack damage ไปเรื่อยๆให้มันแบบให้มันให้มันเบโต้เนี่ยเตะแรงๆไปเลยนี่เราดีนะแบบจัดทีมมามีตัวละครยืนช่องหนึ่งให้สองตัวตัวหลัก ผมผมกะให้แบบตัวช่องหนึ่งทีมเนี่ยเป็นทั้งโกฮังบีส rotation หนึ่งแล้วก็ไอโกคูโตฟรีอีกหนึ่ง role มันก็เลยไม่มีปัญหาไงช่องหนึ่งนี่คือแบบ ชิลครับติดคีอีกแล้ว แม่งติดคีจากเส้นทางนะครับ มันไม่มีคีในใน passive มันเลยเว้ยติดคีนี่คือมาจากเส้นทาง จังหวะนี้ถ้าไม้ตาเล็กยิงสิบแปดล้านกันแล้ว my god เมื่อกี้กูเห็นนะมึงเบิ้ลธรรมดากูเห็นนะเว้ย ติดคีอีกแล้วนะครับ เบิ้ลธรรมดาเก่งจริงๆ เกสแชนก็เอากูไม่ลงว่ะ DarkplayZ มันเบิ้ลธรรมดาบ่อยมาก โกฮัง ไอโกฮังเวอร์ไวแดงที่มันก็แรงมากอยู่แล้วนะได้ผลจากผู้นำทีมโตใหม่อีกอะ ผมยังจำได้เลยครั้งล่าสุดที่เล่นแม่งแล้วแบบรู้สึกว้าวกับ damage ก็คือแบบแม่งตีท่าเล็กสามสิบสี่ล้าน ยังจะเก่งขึ้นไปได้อีกนะครับ ไม่รู้ว่าโอ้โหคือทีมแม่งแบบไปไกลมากอะ ผมผมคิดว่าตอนนี้นะผมคิดว่าต่อให้ด่านใหม่มันทำมาดูยากอะ แต่ก็ไม่น่าจะเอาลงอะ <laughs> น่าจะเอาไม่ลงหรอก น่าจะยังแบบเป็นทีมที่ว่าเล่นง่ายอยู่ดีเพราะว่าเดี๋ยวพอมันมี part สองมาเนี่ยตัวละครสิบปีใน part สองอ่ะก็น่าจะเก่งแล้วก็มีระบบเดียวกันกับไอตัวเบโต้เว้ยซึ่งถ้าคุณรู้คุณก็รู้นะครับนั่นแหละตัวละครนั้นถ้ามันจะมาเนี่ยโอ้มันคงมันคงแบบ มันคงสมบูรณ์แบบกว่านี้ทั้งที่ว่าตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบมากๆแล้วนะครับลองคิดสภาพดิ คู่คู่นั้นเล่นด้วยกันนะ ไม่อยากคิดสภาพแล้ววะ <laughs> ว่ามันจะ โอ พี ขนาดไหนนะครับ ด่านต้องแบบว่า ระดับแบบจักรวาลน่ะถึงจะถึงจะล้มทีมอย่างนี้ได้อะจังหวะเนี้ยเลือดทีมเรามันยังไม่ลดเลยนะ เลือดทีมเราไม่ยังเต็มหลอดอยู่เลยอะแบบ แม่ง เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทีมเหี้ยอะไรเนี่ยไม้ตายมาวะเจ็บปะวะ โอเค ห้าแสน damage ตอนเนี้ย damage ระดับแบบห้าแสนสี่แสนในในจังหวะเนี้ย ถ้าเป็นสี่แสนน่ะใส่เข้ามาครึ่งหลอดนะทั้งที่เมื่อก่อนทีมสมัยก่อนๆน่ะ สี่แสนนี่เกือบตาย <laughs> ตอนนี้คือสี่แสนครึ่งหลอดแล้วเออดีว่ะ ทีมแม่งเลือดเยอะดีฮะมาเดี๋ยวเราจะสลับกันนะครับโกคูกับเบต้าตัวเพื่อนที่ทำหน้าที่ในการยืนแทงก็สลับเป็นเบต้าไปแบบนี้อือหือ และกีนิวแม่งตีช่องหนึ่งซะเยอะเชียวฮะ เบต้าแทงไหวปะวะเดี๋ยวนะ เบต้าลด damage มันมาจากอะไรนะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากโดนโจมตี ลด damage เจ็ดสิบ ชนะสีอยู่นะ defense สามแสนสามเหรอ ไหวป่ะเนี่ย ถ้าอยากชัวร์ก็ให้โกฮัง Beast active อันนี้ชัวร์แน่นอน อันนี้คือชัวร์เลยครับ งั้นก็จัดมาแล้วกันทุกคนไปเรามาดู active โกฮัง Beast กัน
この程度か。
บกคุโนบันดา ไปครับ โดนเตะอิ่มๆโกฮังกูถีบ ถีบแบบ ถีบหำหำแตกอ่ะกีนิวกูหำแตกแน่นอนอ่ะ ดูมันยัดช่องหนึ่งดิโคตรเยอะ มาลุย one turn kill ได้ไหมครับเพราะว่าสองคนแรกก็ damage น่าจะหนักหน่วงนะต่อให้เบต้ามันแบบไม่ได้ stack เอ ที เค มาเลยของตัวเพื่อนนะแต่ว่าก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ฮะ อืมเก็บเก็บฮิวลูกแก้วสีแดงเด้งขึ้นมาเป็น หก หกเปอร์เซ็นต์ เลยตอนแรกเกือบตาย ตอนแรกมี เอช พี สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฮะ โดนเตะสอง สามมานับกันว่าโดนเตะกี่รอบสี่รอบแล้ว อือฮึ โดนโดนตีหกครั้งนะครับ damage โกฮังบีสจะเป็นหลักเท่าไหร่ตอนนี้ พอมี support จากเบต้าซับ damage ด้วยเออมัน stun นี่หว่า จบเลยโกฮังบีสกูโกฮังบีสกูอดเตะไข่กินิวว่ะ คุณพ่อตัวปลอมอดโดนอดโดนถีบไข่แล้ว ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ ยื้อชีวิตกีนิวให้มันรอดไปได้ turn หนึ่ง นะดูดิ damage สิบห้าล้านอะ เบต้าเรา มันก็ มันก็น่าจะแรงเท่ากับโกคูในตอนที่ว่ามันไม่ stack อะโกคูค้างที่ไหนที่เท่าไหร่ก็เบต้าก็ตีเท่ากันกับโกคูแหละ แต่พอเบต้ามันเริ่มตีเนี่ย damage มันจะไม่ได้ stack เพิ่มไปมากกว่านี้ไง ก็เป็นการเพิ่ม defense แทนนะครับแต่ก็ใส่ไปสองหลอดนะ สามสิบสามล้านไอ้เหี้ย ซูเปอร์ไซยาสาม สามสิบสามล้านตีเข้าสี เบิ้ลเกตแชนอีกแล้วอะ แล้วแม่งติดคีเบิ้ลธรรมดาทำเพื่อยี่สิบห้าล้านครับผมเบิ้ลการันตี happy จริงๆว่ะ ถ้าผมไม่มีเบโต้สิบปีผมคง ผมคงเศร้าผมคงแบบว่าใช้ชีวิตต่อในโลกใบนี้ไม่ได้แล้ว ถึงบอกไงว่าผมได้เบโต้สิบปีแค่ตัวเดียวเนี่ยผมก็ผมก็พอใจแล้วอิ่มไม่ต้องอะไรเลย เพราะตอนเวอร์ไวกูก็ผ่านมาแล้วแบบว่าเปิดไม่ได้ใครเลยเวอร์ไวเบอร์รี่เบอร์รี่ทุย เวอร์ไวโบลี่นะครับเปิดไม่ได้ใครสักคนเลย สิบปีเนี่ยกูได้เบโต้มาเป็นตัวอวยที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดในตอนนี้ด้วย ก็เลยแบบ รู้สึก fulfill เหลือเกินนะครับ นี่เป็นการใช้โกฮังเวอร์ไวร่าง standby แบบไม่กี่ครั้งของผมนะ เคยเล่นครั้งหนึ่งตอนแบบตอนเพิ่งแรกมายังยังไม่ได้ up link อันนี้ up link แล้วไง แต่คงไม่น่าได้ใช้ครับเพราะเราจะโชว์เบโต้ของเราเอง ก็ให้พี่แก อืม โกคูก็ช่องหนึ่งเหมือนเดิมมาแหละดีแล้ว เก็บ defense เพิ่มไปเอาการ์ดแบบนี้มา อืม มาลุยกันเลยฮะ อุ้ยกีนิวมันเตะสามหมื่นเก้าเลยเหรอ defense โกคูนี้มันเก้าแสนมีการ์ดนะเว้ยมันเตะแรงจังวะ อย่าตึงได้ปะ เริ่มเสียววะเนี่ยอย่าตึงดิ เตะกูตายจริงดิ มา น่าจะมาจากด่านมันตีแรงขึ้นทุกครั้งที่มันที่มันแบบ ที่มันอยู่ในเกมอะนะยิ่งอยู่นานมันยิ่งแรงครับ เมื่อกี้แบบทำผมอึ้งมากนะเพราะว่าโกคูอย่างที่บอกอะ มันมีการ์ดกับ defense แตะหลักเกือบล้านอะ มันควรจะโดนเตะธรรมดาไม่เข้าไงไม้ตายถ้าจะเข้าไม่แปลกหรอกแต่เตะธรรมดาเข้าได้นี่แม่งแรงมากนะ อืม มา ไอ้นี่ก็ stack ไม่หยุดเลยไม่ได้แปลงร่างสักทีครับ จังหวะตอนแรกก็เลือดเต็มอยู่หรอกอันนี้เลือดต่ำแล้วแปลงร่างไม่ได้อดแปลงเวกต้าเรา โอเค ก็ถือว่าได้ stack ต่อนะครับ ผมจะให้ใครอยู่ ใครอยู่ใครไป ถ้าเรา active ตอนนี้เลยเหรอ ก็ไม่น่าจะดีเหมือนกันโอ้โห defense เบต้าเพื่อนแปดแสน แปดแสนนี่มาจากเมื่อกี้ turn เดียวนะ ไอ้เหี้ยตอนแรกมันยังสามแสนอยู่เลยอ่ะ ทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนแรกมันยัง defense สามแสนเท่าโกคูนะเว้ย ไอ้เหี้ยตีไม่กี่ครั้งมัน defense แปดแสนเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมึงแบบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย defense มึงเด้งไวชิบหายอ่ะ อันนี้กูกูกูอึ้งจริง แม่งไวแบบเกินคาดผมมากเลย ก็คือเข้าใจอยู่นะว่าแบบว่าแม่งก็แบบเป็นการ stack แบบยังไงอะ stack แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะล่ะ ถ้าเล็กก็ สามสิบ แต่ก็โอ้โหไวไป อันนี้ก็ไวไป อันนี้ถือว่าไวมากนะ มา พอมันแปดแสนเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่า tank damage กินิวไหวแน่นอน ถ้าไม่ไหวนี่คือมึงต้องคุยกับกูแล้วเกมนะ มีลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ defense แปดแสนเนี่ย ถ้ายังไม่ไหวนะ ต้องคุยกันแล้ว เบต้าอย่าเพิ่งรีบฆ่านะ ให้โกคู stack ด้วย ให้โกคู stack จะได้ไปเตะไอฟรีเซอร์ตายคาคาตีนไปเลยฮะ เพราะตอนนี้เรา stack ให้โกคูแบบว่า เรียกว่า full power มากๆ โกคูจังหวะนี้ พร้อมและ พร้อมฟิวชั่นแบบเต็มเปี่ยมนะฮะ นี่ ส่วน damage ก็เท่าเดิม สิบห้า ล้าน เหมือน turn ก่อนเนาะ อย่าเบิ้ลบ่อยดิ โกคูรอบนี้จะได้ยิงแค่ท่าใหญ่ครับ อือหือ เกือบตายนะประเด็น แม่ง เกือบไม่ได้ stack แล้วโกคู มา เท่าไหร่ สามสิบหกล้าน ถึงบอกแล้วว่าแบบ เอาจริงอ่ะ ถ้าเราตั้งใจเล่นคานแค่ล่างต้นนะ กด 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 Active Skill ของเบต้าเนี่ย มันจะได้ buff แรงกว่านี้นะเว้ย ได้ buff อีกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณดูดิ ยิ่งเกมยาวดูมันยิงครับ ดูโกคูมันยิงฮะ คือโกคูหลังจากเบต้ากด Active แบบร่างโกคูก็มีการ์ดไปด้วยนะครับ ร่างโกคูเนี่ยได้ผลพลอยได้จากไอการกด Active บีบโพทาร่าของเบต้าไปด้วยไง คือแบบ อือหือ ของแท้ มาทีนี้ยังไงดี ให้ใครแท้งโกฮังบีสแท้งไหวปะวะ ไม่มั่นใจนะครับ ไปเสี่ยงน้อยสุดแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวโกฮังแดงเนี่ยแท้งไหวแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้เอา item ยัดป้องกันมานะครับ ผมจะพยายามไม่ทำร้ายฟรีเซอร์มากเกินไป ซึ่งจังหวะนี้ damage น่าจะเข้าน้อยอยู่ อืม แบบนี้ไปครับ โกฮังเก็บลูกแก้ว โกฮังยืนแท้งเฉยๆพอ เพราะว่าดูทรงนี่น่าจะโดนไม้ตายนะครับทั้งสอง ฮังบีสก็หวังว่าจะรอดนะครับ กลัวด่านมันตีแรงเกิน แต่ฮังบีสน่าจะแท้งได้แหละ คงไม่ตายทันที คงไม่โดนหลักเจ็ดแสน เพราะว่าพี่ฮังบีสก็มีกาบมีลด damage เยอะอยู่แล้ว โดนไม้ตายเปล่าวะ ใส่มาเพื่อนใส่มา ไม่เข้าหรอกน้อง ไอ้เหี้ยแสนหก โกฮังล่าง standby โดนแสนหกเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าโกฮังล่าง standby มัน โกฮังล่าง standby มันลด damage เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอวะ มันมัน defense มันหนามากทุกคน ผมต้องเช็คแล้วว่ามันเท่าไหร่ แต่รู้ว่าลด damage โกฮังล่าง standby มันเยอะ เยอะมากๆด้วย แล้ว defense มันก็เยอะ มันโดนเตะ มันโดนไม้ตายเข้าหลักแสนได้ยังไง ไม่เข้าใจ ทำไปได้ยังไง โกฮัง standby นี่ ลด damage เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อ แต่ว่าลด damage เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันบวก มันบวก defense ตอนโดนเตะตั้งเยอะแยะ เหี้ยด่านแรงเกินอ่ะ เพิ่งมาเล่นแบบไม่ได้ใช้ item ไงครับ ก็เลยเพิ่งเห็นว่า damage แท้จริงมันเท่าไหร่ โคตรแรง เอาล่ะทุกคน เวลาที่เราคอยนะครับ ดูเธอนี้สิ มันแบบ มัน happy มัน fulfill เหลือเกินครับ มา เรามาแปลงร่างพร้อมกันดีกว่า ระหว่างเบจิโต้และโกจิต้านะครับ
俺は悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒すものだ。右の耳につけてくれ。頼む。ベジータ。よこせ、早く。いいんだろう、これで。サンキュー、ベジータ。こいつがスーパーベジータ。
นี่มา ไอตอนที่เบเบโต้มันแบบว่ามันทำหน้าจริงจังเมื่อกี้ที่มันแบบ ที่มันทำอย่างเงี้ย มันเอามาจากในภาพในมังงะไอ้นะเออมันมีฉากในมังงะที่แบบว่ามัน มันทำหน้าอย่างนั้นนะ <laughs> นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าในอนิเมะมันไม่มีมั้งหน้าอย่างนี้ของแม่งอะจริงๆแล้วแอนิเมชันเบโต้ตอนแปลงร่างมันมาทั้งจากในภาพมังงะด้วยแล้วก็มาจากใน intro เกมบูโดไคภาคสองด้วยนะ คือแบบเอาจริงๆผมชอบตรงส่วนนี้มากที่แบบว่ามันใส่จากดราก้อนบอลในเนื้อหาส่วนอื่นๆน่ะ มาจากทั้งในเกมมาจากทั้งในมังงะอะไรอย่างเงี้ยแม่ง สุดยอดแล้ว โอ เอส ที แม่งก็โคตรมันโคตรดีเลยอารมณ์เหมือนแบบเบโต้แม่งไปขี่เจ็ตสกีอ่ะ <laughs> คือแบบแม่งโคตรเหมือนวันหยุดเที่ยวทะเลเลยเฮียมันชิบหายลืมไปนะครับอย่าลืมกด Active Skill เพื่อยั่วยุการโจมตีด้านหลังทั้งหมดลงที่เบโต้ เป็น Active ที่ทำ damage ได้ด้วยนะ แรงแน่นอน
お宝の威力を見せてやるか。遠慮はしねえぞ。
สามสิบเอ็ด ล้าน damage ฟรีๆโง่ๆมันก็ปาไปแล้วตั้งเยอะแยะนะไอ้ด่านนี้มันถึกครับ damage reduction มันเยอะมั้ง แล้วก็เยอะทั้ง damage reduction กับเลือดแม่งอะดูเมื่อกี้ดิสามสิบเอ็ดล้านอะ damage ฟรีครับ อ่ะย้ายให้เบโต้เล่นช่องหนึ่งไปเลยเพราะว่าตัวนี้มันต้องยิงไม้ตายก่อนมันต่างกับโกฮังบีสที่ว่าโกฮังบีสอะต้องโดนโจมตีเยอะเพื่อได้ damage แรงมันได้ก้อนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ว่าโกฮังบีสไม่ได้มีเคาน์เตอร์เหมือนเบโต้นะครับเบโต้มันก็เลยให้ความสำคัญกับการยืนช่องหนึ่งเพื่อยิงไม้ตายไปก่อนมากกว่า เพราะคุณ get ป่ะพอเบโต้มันยิงไม้ตายเนี่ย เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายมันได้ เอ ที เค Defense ไง แล้วเวลาเราเคาน์เตอร์ใส่ศัตรูอ่ะมันจะได้ทำ damage แรงขึ้น เรียกว่าดึง damage ได้มากขึ้นอ่ะประมาณนั้น นะถ้าใครต้องการให้มันดึง damage output เยอะๆก็อย่าลืมย้ายเล่นช่องหนึ่งก่อน นะครับ แต่ว่าจังหวะนี้จริงๆก็ไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่าศัตรูไม่ได้ไม่ได้ตีมาก่อนในช่องหนึ่ง นะครับ ก็เลยเล่นช่องสองก็ได้ turn อย่างเงี้ย โกเอต้าสามสิบล้าน oh my god ดูดิ การเล่นของเบโต้และโกเอต้าแม่งโคตร fulfill เลย แม่งเอ้ย คุณดูสะท้อนมันนะ ผมอะตอนแรกกะจะมาใช้ item nuke damage แต่ว่าไม่ต้องใช้หรอก เดี๋ยวมันสะท้อนหนึ่งครั้งตายดูสภาพ damage ดิ แรงชิบหายโอ้โหไม่หยุดเบิ้ลเลย บอกเลยว่าฟรีเซอร์ด่านนี้ถึกมากๆนะครับ มาดูกันว่าการสวนเคาน์เตอร์ของเบกาโต้เราจะใส่ไปเท่าไหร่ฮะ เบกาต้านี่ติดคิเมื่อกี้สิบสามล้านนะดูเบกาโต้ติดคินะ เบกาโต้เตะติดคิยี่สิบโอ้โห ไอ้เหี้ยยี่สิบแปดล้าน ไม่เข้า เหี้ย ตัวแม่งโง่มากไอ้เหี้ยตัวแม่ง ต่อให้แบบ ต่อให้ผมไม่ได้ stack มาตลอดทั้งเกมแบบเนี้ยนะ ผมว่ามันก็ยัง one turn kill phase นี้ได้ เพราะว่า ถ้าเราจัด turn ดีอ่ะมันก็ไม่ต้อง stack เยอะขนาดนี้ก็ได้แต่ยิ่งแบบเราจัด turn มาดีบวก stack ยาวเหมือนผมอ่ะที่ผมเล่นอ่ะผมทั้งทำสองอย่างไง turn สวยมีลิงก์มีอะไรครบ แล้วก็ stack มาทั้งเกมในร่างโกคูนะครับให้เพื่อนแบกเอาให้เพื่อนแบกแท้งเอาเนี่ยดู damage ระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคาน์เตอร์สามสิบล้านอ่ะ สามสิบล้านนี่คือไม่ใช่เลข damage นะไม่ใช่ damage ของมันนะครับสามสิบล้านคือทะลุใส่ด่านหมายถึงว่าตีเข้าด่านอ่ะ ก็คิดสภาพขนาดเวกต้ายิงไม้ตายท่าเล็กที่มันเป็นเลข damage ยี่สิบเอ็ด ล้านน่ะตีเข้าไปติดคิสิบสองล้านนะแต่ไอเบโต้แม่งเตะติดคิสามสิบล้านใส่ฟรีเซอร์ไอเชี่ยแม่งโคตรโกง โคตรแรงเลยกูนึกว่าตัวดาวลุง นี่ตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย นะครับต้องตบมือจริงๆกับเบโต้นะครับเบโต้สิบปีเขาได้มากอบกู้ Dokkanbattle สิบปีกันแล้วฮะ นะเขาไม่ no limit แล้วเขาไม่มีมเขาไม่อะไรเขาคือ The King ของเกมนี้นะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ